แค่บอกว่าน้ำพลอยมาล้างถ้วยให้แม่หน่อย รีบวิ่งมาก่อนเลย ไหนมาดูคนสวยล้างถ้วยสิ โอ้โห ขนาดตัวยังไม่ถึงเนี่ยนี่ ปีนชั้นซิงค์ล้างจานเลยเนี่ย ไหนดูหน้าคนสวยก่อน ล้างเป็นบ่คะ สิหล่อนบ่ ไหนดูหน้าคนสวยสิ <laughs> โอ้ คนสวยสิล้างถ้วยให้แม่ โอ้ย
แม่บ่ต้องล้างเนี่ย หนูล้างเอง
เออ คือเก่งแท้ โอเค แม่จะเป็นผู้ชมที่ดีนะ ล้างไปเลย
เจ็บมือเว้ย
เป็นหยังคะ
ไม้ไผ่บาด
สมน้ำหน้าเนี่ย ไปบายแฮงก็เหลือ
เอาเปลือกมังคุดมาทามันก็เซาดอก
ไผละว่า
อยาก
เออ สูตรใดนี่ ยาสูตรผีบอกบ่
ฮะ
ยาสูตรใด สูตรผีบอกเหรอ
ยา
<laughs> เอาล้าง
เอาเปลือกมังคุด
เอาจับดีๆนะเนี่ย มันเป็นถ้วยกระเบื้องนะ หลุดมือคือตกแตกดังเพิงเลยนะนี่ เอาดีๆ เอาทำดีๆ ล้างเบาๆ เอาอย่าล้างจานไป อ๋อ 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 ใบต่อไปจุ่มน้ำยาแฟบหน่อยสิ น้ำซันไลต์หน่อยสิ ไหน เออ เอาเช็ด เช็ดข้างในด้วย หมุนหมุนหมุน
เหมือนล้างอะไรสักอย่างนะ เหมือนล้างฟูจิ
<laughs> ไหนดูหน้าคนสวย โอ้ย สะออนบอ อยากได้ลูกสาวไปล้างจานที่บ้านไหมคะท่านผู้ชม ลูกสาวก็เป็นตาฮักว่าสันเด ชื่อน้องอะไรคะ
น้องพลอยค่ะ
น้องหยังเกาะ
น้องน้ำพลอย
น้องน้ำพลอย เด็กหญิงหยังคะ
เด็กหญิงธนัญญพร นันทรา
เออ ลูกสาวใคร
แม่
ลูกสาวแม่อะไรคะ ลูกสาวแม่หยัง
แม่เล็ก
เย้ เอาไปล้างค่ะคนสวย เออ ผล เออ
การล้างจานแบบฟรีสิ
เอาดีๆ เอาดีๆ มันจะตกแตก
ท่านิ้วหน้า จะให้คนใหญ่ทำ
เออ เบิ่งซิงค์ล้างจานหลังบ้านเฮานะคะ เบิ่งเพิ่นมันถึงได้นี่ <laughs> เอาล้างดีๆ มันกระเด็นใส่ตัวเองเนี่ยนั่น เห็นบ่ มันจะเข้าหน้าแสบตาได้นั่น เอาล้างล้าง
ก็ล้างแบบฟรี
ได้กี่ใบแล้วนั่น ใช้เวลาไป 2 นาทีครึ่งแล้วนี่ เออ
ค่าจะได้ใบเดียว
เอา คือสิบ่แล้วง่าย แม่สิไปล้างซอยแล้วล่ะ
บ่
ใส่บักหุ่งแม่เป็นหน่วยแก่แล้วบ่ ตรงพอเป็นตาฝานตำเลยติ
เว้ย หลุดมือแท้
<laughs> มันจานกระเบื้องนั่นน่ะ ระวังด้วย ถือดีๆ
เดี๋ยวมือมันมืน หันไปทางไหนเนาะ
<laughs> น่าเอ็นดู เบิ่งเพิ่นง่อย สิ่งล้างจานล้าง น่าเอ็นดูแฮง ลูกสาว โอ้ย ลูกสาวแม่ก็น่ารักแท้ อ่ะ บ๊ายบายก่อน คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่เล็กจะไปช่วยล้างแล้วมันจะไม่เสร็จง่าย
ไม่เอา
บ๊ายบาย